สวัสดีครับ พอดีมีน้องก็ถามว่าทำงานเสร็จก็ออก point เสร็จ จะเอาไปทำงานเป็น Excel ยังไงนำออกเป็น Excel ยังไงครับ นี่ก็จากการออก point เสร็จแล้วนะครับ เหมือนวิดีโอก่อนที่เราทำไปแล้วเราจะนำออกนะครับ ก็ง่ายๆเลย ปิดไปก่อนเริ่มหน้าจอก็เข้า Home Space Bar นะอันนี้ Point Group ก็ New ไปเลยครับตั้งชื่อ เอาเป็นตัวนี้เลยนะครับผมพอดีเดี๋ยวมือจะไปบังจอนะครับ ใช้ตัวนี้ไปเลยก็ได้แล้วก็เข้าเหมือนเดิมครับเลือก Set to Drawing ครับครอบนะครับครอบเหมือนเดิมเหมือนวิดีโอที่แล้วเลย Enter นะครับเดี๋ยวมือบัง 17 หมด ก็กดโอเคไปเลยครับตัวนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนี่ครับที่เรานำออกเมื่อกี้ Point Group 2 เวลาเราจะนำออกเป็นไฟล์ Excel หรือนามสกุล CSV นามสกุล TXT ก็ง่ายๆก็คลิกขวา Export Point เนี่ยครับเราจะใช้ตัวนี้ ถ้าใครจะใช้ไม่ใช้ ZD ก็ไม่ต้องนำเข้าครับ ไปเลือกเอาในนี้ครับ เลือกได้ตั้งชื่อไฟล์เอาเหมือนตัวนี้เลยกันนะครับ อันนี้เป็นพายเป็น P ก็ได้พาย P เดี๋ยวมือบังครับนะครับเป็น point ผมย่อเป็น P แล้วกันเก็บไว้ที่ไหนเอาเป็น Desktop แล้วกันนะครับ New folder New folder 1นะก็ตั้งชื่อมันซะ E 2 1 2แล้วกันเดี๋ยวมือผมบังเราก็ตั้งชื่อไปนะครับ อันนี้จะนำออกให้เป็นนามสกุล CSV ครับ CSV มันก็จะกลายเป็น Excel เลยครับ ใช้งานได้เลย เป็น CSV ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ Open เลยครับ นี่เขาจะบอกว่าจะเก็บไว้ที่ Admin Desktop New นะที่เราเมื่อกี้ครับ ถ้าเราแต่อันนี้จะเป็นนามสกุล CSV นะครับ ก็กดโอเคจบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตามมาดู เดี๋ยวเรานำออกเป็น text เป็นนามสกุล txt อีกตัวหนึ่ง export point อันนี้ก็ P เหมือนเดิมเนาะ มือจะบัง เอาด้านนี้แล้วกัน P เก็บไว้ที่เดิม new folder อันนี้ครับ อันนี้ที่เราออกมา ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็น มือจะบัง G เหมือนเดิมนะ แต่เป็นสองฝ่ายนามสกุลไม่ซ้ำทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น text นะ txt เปลี่ยนนามสกุลเป็น txt เป็น template นะอันนี้บางรุ่นบางกล้องก็จะใช้ตัวนี้โหลดพอแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลแล้วก็ Open เลยครับ เขาจะบอกว่าเป็นนามสกุล txt เก็บไว้ที่เดิมแล้วก็โอเค เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราก็เข้าไปดูนะครับ Desktop ที่เราเก็บ New Folder นี่เต็มจอก็ได้นี่ครับตัวนี้ก็เป็นไฟล์ Excel แล้วครับ สามารถไปโหลดได้เลยนะครับ ผมใช้ของปลอมอยู่นะครับ ก็เรียบร้อยเอาไปใช้งานอย่างอื่นได้ดูไฟล์ .txt ดูนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลดิบเป็นเทมเพลตเลยครับสำหรับน้องที่อยากรู้วิธีนำออกไปใช้ก็ประมาณนี้ครับ ก็วิดีโอนี้แค่นี้วันนี้ไม่ค่อยสบายผิดพลาดกันใดขอโทษด้วยนะครับเผื่อเกิดประโยชน์แนะนำไปใช้เกิดการพัฒนาหรืออะไรผมก็ยินดีครับ มีอะไรก็แนะนำฝากติดตามด้วยนะครับ อยากให้ทำอะไรก็พิมพ์มาบอกมานะครับ สวัสดีครับ